ชวนส่องกล้ามคิทคอนเนอร์นักแสดงหนุ่มสุด cute จากเรื่อง Heartstopper ในบทบาทนิกเนลสัน กลับมาใหม่ในซีซั่น 2 หุ่นแซบจนแฟนคลับอึ้ง ใครที่เป็นแฟนซีรีส์ฝรั่งคงไม่มีทางที่จะไม่รู้จักนิกเนลสันจากเรื่อง Heartstopper ผู้มาพร้อมบทบาทสุดอบอุ่นแถมยังมีคาแรคเตอร์น่ารักจนหลายคนยกฉายาให้ว่าพ่อหนุ่มโกลเด้น แต่ใครจะไปคิดว่าในเรื่อง Heartstopper ซีซั่น 2 เราจะมีโอกาสได้เห็นหุ่นสุดล่ำของนิกที่งานนี้ถอดเสื้อให้ได้เห็นกันแบบชัดๆสมมงคาแรคเตอร์หนุ่มนักกีฬารักบี้ วันนี้ไทเกอร์เลยอยากพาทุกคนไปเปิดวาร์ปความแซ่บของคิทคอนเนอร์นักแสดงเจ้าของบทบาทนิกด้วยกัน การันตีว่าเข้ายิมรอบนี้หนุ่มคิทออกกำลังกายจนหุ่นฟิตเปรี๊ยะเลยทีเดียว คิทคอนเนอร์ฟิตหุ่นจนล่ำเพื่อ Heartstopper ซีซั่น 2 คิทเซบาสเตียนคอนเนอร์ คิทเซบาสเตียนคอนเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2004 ปัจจุบันอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น เขาเป็นเด็กหนุ่มชาวอังกฤษที่เกิดและเติบโตในลอนดอน ก่อนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2013 ด้วยวัยเพียง 9 ขวบผ่านการแสดงหนังและซีรีส์นับ 10 เรื่อง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานที่สร้างชื่อให้กับหนุ่มคิทคอนเนอร์มากที่สุดก็คือเรื่อง Heartstopper เธอทำให้ใจฉันหยุดเต้นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าของเด็กนักเรียนชายสองคนที่ตกหลุมรักกัน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่กระแสแรงที่สุดของ Netflix จนมีภาคต่อออกมาในซีซั่นที่ 2 ทว่าหนึ่งในคำวิจารณ์ที่คิดได้รับหลังจากแสดงเรื่อง Heartstopper ก็คือเรื่องหุ่นของเขา เนื่องจากในซีซั่นแรกหลายคนมองว่าหุ่นของคิทคอนเนอร์ผอมบางเกินไปสำหรับบทนักกีฬารักบี้ ทำให้หนุ่มคิทหันมาออกกำลังกายและฟิตกล้ามมากขึ้นจนสามารถปั้นหุ่นให้ดูล่ำบึก พร้อมอวดภาพในยิมให้แฟนๆได้เห็นกันแบบเต็มตาอีกด้วย หลังจากที่ภาพของหุ่นล่ำๆของคิทคอนเนอร์ถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ได้ไม่นาน ชื่อของคิทเจ้าของบทบาทนิกเนลสันก็กลายเป็นกระแสฮอตในโลกออนไลน์ทันที โดยหลายคนแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าพระเอกหนุ่มฉายาโกลเด้นจะกลายมาเป็นคิทสุดฮอตที่กล้ามแน่นขนาดนี้ได้ แน่นอนว่าในซีรีส์เรื่อง Heartstopper ซีซั่น 2 เราก็มีโอกาสได้เห็นหุ่นของคิทคอนเนอร์เช่นเดียวกันเนื่องจากซีรีส์ได้มีการถ่ายทำฉากที่นิกเนลสันถอดเสื้อนอนอยู่บนเตียงมาให้ได้ดูกันด้วยงานนี้แฟนคลับพากันกรี๊ดสลบพร้อมแคปภาพดังกล่าวมาแชร์ต่อในทวิตเตอร์จนกลายเป็นไวรัลเลยทีเดียวสำหรับซีรีส์เรื่อง Heartstopper ปัจจุบันได้ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ 2 แล้ว โดยซีซั่นแรกได้ออกฉายเมื่อปี 2022 และประสบความสำเร็จไปอย่างสวยงาม ส่วนซีซั่นที่ 2 เปิดให้ดูพร้อมกันและวันนี้ที่ Netflix